สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องสาวหวึ่งพารวย วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมมาดูผลกันนะคะพี่น้องจ๋ามาดูผลของวันที่ 17 กันก่อนเนาะค่อยดูตัวใหม่นะคะ วันที่ 17 นะคะนอยเฉพาะกิจออก 240 ล่าง 62 อันนี้แอดก็หลุดไปนะคะ แอดให้เด่นที่ 379 เนาะ ในนอยพิเศษนะคะ 052 ล่าง 20 นะคะ หลุดไป ในนอยปกตินะคะ 182 ล่าง 78 นะคะ เด่นที่ 7 เรามานะคะ รูดที่ 7 เนาะ78 นะคะ 78 มาตัวที่แอดเน้นเนาะพี่น้องจ๋าส่วน 82 แอดหลุดไปนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนผลถูกไหม แป๊บหนึ่งนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ลงคลิปพี่น้องเอ้ยร่างกายไม่ไหวนะคะ เพิ่งมาอัดตอนเช้า โอเค ตัวต่อมานะคะ VIP เนาะ VIP บน 110 ล่าง 34 10 แอดหลุดไปนะคะ แล้วก็ 34 เนาะ 34 มาในชุดกันนะคะ มาในชุดกัน วันนี้ก็มาแค่ 2 คู่นะคะสำหรับ 9 กับ 3 แอดไม่มาเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แอดก็จะให้แค่ตัวรูดเนาะพี่น้องจ๋าชุดกันไปดูใน สูตรมัดรวมนะคะ มาดูของวันที่ 18 นะคะ วันที่ 18 สิงหาคม 2565 นะคะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเด่นของแอดเนาะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็จะมี 7 0 9 เนาะ709 แอดจะวิ่งรูดที่ 9 นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบ 9 ก็นำ7กับ 0 ไปพิจารณานะคะ หรือจะกลับหัวเป็น 6 ก็ได้เนาะ ถ้าไม่ชอบนะคะ 9 ก็จะมี 90 91 92 93 94 95 96 97 98 แล้วก็ 99 นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ 90 นะคะ 91 92 95 97 แล้วก็ 98 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สูตรมัดรวมนะคะ แต่ว่าพี่ๆก็เผื่อชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แต่ละท่านแต่ละคนก็ชอบต่างสูตรกันออกไปเนาะสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่ก็ดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ